สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Weekly ซี ทรี ในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาดูหลักสูตรสร้างยอดมนุษย์ไอทีในประเทศไทยค่ะ หลักสูตรนี้ว่าง่ายๆว่าพยายามผลักดันบุคลากรคนไทยหรือน้องๆคนไทยเนี่ยให้มีคนประสบความสำเร็จเหมือนเป็นสตีฟ จ็อบส์ที่อเมริกาเลยค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเกิดขึ้นโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงหรือ THAIST ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอีก เจ็ด สถาบันการศึกษาทางด้านไอทีชั้นนำของประเทศไทยค่ะ หลักสูตรนี้รวมทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สี่ หลักสูตรเทคโนโลยีเพื่ออนาคตว่าง่ายๆ อัปเดตให้เข้ากับเทรนด์ยุคสมัยของ ไอ ที ในปัจจุบันแล้ว สี่ หลักสูตรนำร่องนั้นได้แก่ เทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีรถไฟฟ้าและรถไฟความเร็วสูง นวัตกรรมเพื่อการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ และพันธุวิศวกรรมค่ะการเรียนการสอนสมัยนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ นอกจากหลักสูตรการเรียนรู้แล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถสอนวิธีคิดและผลักดันให้นักศึกษาภายในของตัวเองเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้หลากหลายวิธีด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะซีอยู่กับดรชิดเหล่าวัฒนานะคะ ผู้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบิดาของหุ่นยนต์ไทยก็ว่าได้ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ อยากพูดถึงหลักสูตรที่เกิดขึ้นในวันนี้ว่าความสำคัญของหุ่นยนต์กับประเทศไทยเกิดขึ้นแล้ว อาจารย์เล็งเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าจะพูดแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งภาคบริการภาคการผลิตเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีนี้มาก เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานของสหวิทยาการหลายสาขาเข้าด้วยกันนะครับ โดยเป้าหลักของเขาของการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยก็คือเพื่อจะเพิ่มคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และก็ลดต้นทุนการผลิต อยากจะเรียกร้องทั้งรัฐบาลและเอกชนนะครับช่วยกันสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่เขามีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถ้าเขามีความฝันจะเป็นผู้ประกอบการเทคโนโลยีเนี่ย ก็สามารถที่จะเดินต่อได้
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ บี เอ็ม ซี แอล เปิดตัวแอป Bangkok เอ็ม อาร์ ที ค้นหาสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานี รวมถึงมีระบบคำนวณค่าโดยสารสำหรับวางแผนการเดินทาง เอส เค Telecom ยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมเกาหลีใต้เปิดตัวเครือข่าย แอล ที อี Advanced เร็วกว่า สี่จี ปกติถึง สอง เท่า Google เสริมทัพระบบนำทางด้วยระบบ สาม มิติลูกศรบอกทาง พร้อมเสียงบอกภาษาไทย คุณผู้ชมคะชัดเจนมากสำหรับหลักสูตรนี้นั่นก็คือการสร้างยอดมนุษย์ไอทีว่าง่ายๆหลักสูตรนี้คือการสร้างบุคลากรเพื่อให้บุคลากรด้านไอทีนี้ไปสร้างไอทีให้กับประเทศไทยยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องติดตามมาดูต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าซีก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมผลักดันอุตสาหกรรมไอทีให้เกิดขึ้นในบ้านเราค่ะ จะโทรศัพท์ลิ้นจี่อะไรก็มาเถอะค่ะรับรองซีซื้อคนแรกเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ